ค่ะวันนี้ก็มาพบกับพี่แพรวมิตซูสายใต้เช่นเคยนะคะวันนี้พี่แพรวอยู่ที่มิตซูเซโกย่าค่ะสาขารามอินทรานะคะ วันนี้พี่แพรวก็จะพามารีวิวรถนะคะ รุ่น Pajero GT Plus นะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ สีขาวมุกเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะสีเทาสีดำราคาปกติค่ะเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ Pajero GT Plus รุ่นนี้นะคะแพรวแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างที่อยู่ในแคมเปญของแพรวนะคะลูกค้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะแล้วก็แต่งแบบนี้เต็มคันเลยค่ะอันดับแรกเลยนะคะก็คือ ตัวอักษร Pajero Sport นะคะ ต่อมาด้วยอ่า กระจังหน้าแหลบดำนะคะ ตัว C ดำนะคะ แล้วก็มาในส่วนของชุดสเกิร์ตนะคะทรงสปอร์ตไรเดอร์นะคะ อ่ามีไฟ ตัดหมอกให้ด้วยนะคะ เรามาดูต่อด้านข้างกันเลยค่ะด้านข้างก็จะมีในส่วนของ ซุ้มล้อดำจาก Mitsubishi Motor นะคะ แม็กยางอันนี้ขอบ สิบแปด นะคะมาจากโรงงานนะคะ อ่า ของดันลอปนะคะ ด้านข้างกระจกมองข้างแหลบดำนะคะ หลังคาดำค่ะราวหลังคาดำนะคะ แล้วก็มีในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะคะ ฟิล์มทางโชว์รูมเซโกย่านะคะจะแถมเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ฟิล์มเซรามิกความเข้มของเปอร์เซ็นต์ หกสิบ สี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าสามารถแจ้งพี่แพรวมาได้นะคะก่อนที่แต่งรถเนาะ อ่าตรงนี้นะคะสวยงามมากเลยค่ะที่ครอบมือจับกับเบ้ารองมือจับนะคะตัดด้วยตัวอักษรสีแดงดูเท่ไปอีกแบบนึงนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะขอบด้านข้างค่ะ เป็นกาบข้างของชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะเดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันนะคะ ภายในรถมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ ดูในส่วนของตัว จอก่อนเลยนะคะ อ่าจะเป็นจอ ดี วี ดี นะ Air Auto นะคะ อ่าแล้วก็มาในส่วนของเกียร์ อ่าเป็นเกียร์ออโต้มีเบรกมือเบรกไฟฟ้าออโต้โฮมนะคะแล้วที่สำคัญไม่ได้เลยค่ะรุ่นนี้จะมีตัว Wi-Fi Charger ให้ด้วยนะคะสามารถ ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะไม่ต้อง ใช้สายอ่าแล้วก็เราจะแถมในส่วนของตัวกล้องให้ด้วยนะคะ อืม ตรงพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะตรงนี้สามารถควบคุมด้วยเสียงของพวงมาลัยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของจอ จอหน้านะคะ เบาะนะคะตัวนี้มาตรฐานจากโรงงานเลยค่ะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะฝั่งคนขับนะคะ เรามาดูตอนกลางกันเลยค่ะ ตอนกลางนะคะจะเป็นในส่วนของจะมีจอกลางมาให้ด้วยนะคะซึ่งรถครอบครัวต้องมีจอนะให้กับ คุณหนูหนูเด็กๆที่บ้านนะคะแล้วก็จะมีอ่าแอร์สามแถวให้นะคะ ป้ายยางนะคะผ้ายางก็จะเป็นผ้ายางชมของกระดุมนะคะ ใส่อย่างดีให้เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็น อ่าชุดสเกิร์ตด้านหลังนะคะทรง Sport Rider นะคะจะมีปลายท่อคู่นะคะเป็นทรงกลมแล้วก็ปลายท่อเหลี่ยม เป็นอ่าสี่เหลี่ยมนะคะแล้วแต่คุณลูกค้าสามารถ refresh เข้ามาได้ค่ะแล้วก็จะมีที่คาดเอวตรงนี้นะคะ wrap สติกเกอร์ให้ด้วยค่ะ สปอยเลอร์หลังดำนะคะครีบฉลามดำค่ะ แล้วก็ในส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะก็จะมีสติกเกอร์อ่าปาเจโร่สีแดงให้นะคะ คาดแดง คุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจจะซื้อรถปาเจโร่นะคะแล้วก็ต้องการให้พี่แพรวดูแลพี่แพรวไปส่งให้ทุกจังหวัดเลยนะคะ ก็คืออ่าเดี๋ยว แคมเปญก็จะมีแคมเปญพิเศษในส่วนของราชการลูกค้าเก่ามิตซูบิชิมอเตอร์นะคะตรงนี้จะได้ส่วนลดเพิ่มต่างหาก สองหมื่น บาทนะคะแล้วก็อย่างแคมเปญรถคันนี้นะคะที่พี่แพรวจัดให้ลูกค้าก็คือดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า สี่ ปีนะคะพร้อมแต่งให้แบบนี้เลยนะคะ หรือคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการดาวมากกว่านี้หรือดาวน้อยกว่านี้ก็สามารถสอบถามพี่แพรวเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวพี่แพรวจะไป จัดแต่งให้เสร็จแล้วก็จะไปส่งให้ถึงบ้านนะคะ วันนี้พี่แพรวก็ขออนุญาตจบคลิปไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมานำเสนอให้อีกนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ